เรื่องนี้นะครับผมรับบทเป็นที่ชื่อพี่ใหญ่นะฮะซึ่งมีทั้งแบบทั้งตอนอยู่ในคุกหรือตอนอยู่นอกคุกด้วย ซึ่งเรื่องนี้ผมมองเป็นหลักว่ามันเนื้อเรื่องมันน่าสนใจมาจากแบบแก๊งสเตอร์ไทยแท้ๆที่เคยเป็นกระแสในโซเชียลแล้วเราก็มองว่าเอ๊ะมันเถียงกันไปเถียงกันมาในโซเชียลทำอะไรวะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเพราะผมพอมาเรื่องนี้เวิร์กช็อปมองรากลึกลงไปอ๋อหนังเรื่องนี้บิดกับความเป็นจริงนิดนึงเพื่อให้ character ทุกตัวมีชีวิตชีวา แล้วก็ในการเล่าเรื่องอย่างที่บอกผู้กำกับคุณบุ๊กเอยหรือว่าทั้งคุณแวนเนี่ยนะครับทั้งสองคนผมมองแล้วว่าเขาอยากจะถ่ายทอดด้วยผลงานและภาพแบบรสนิยมนอกใช่ไหมไม่ได้แบบหนังแก๊งสเตอร์ไทยดิบๆ ตลาดเลม นี่คือเขาพยายามจะทำทุกอย่างให้มันเทียบเคียงแอปพลิเคชันต่างๆทั่วโลกนะครับซึ่งตรงนี้อยากให้สนับสนุน Sinner Studio ในความเป็นหนังไทย แล้วก็อยากให้ช่วยกันผลักดันภาพยนตร์ไทยไปไกลมากกว่านี้นะครับเพราะว่าพวกเรามีของมีฝีมือขาดงบประมาณและภาครัฐครับ
เรื่องนี้เรามีบู๊อะไรอย่างเงี้ย
มันก็ต้องบู๊อยู่แล้วนะหนังสไตล์นี้แล้วซึ่งผมเกิดมาแอคชั่นอยู่แล้วกับทุกเรื่องไม่เคยให้กูสบายหรอกนะครับ <laughs> แต่นี่ผมก็มีความสุข เพราะว่ามันคือรสชาติชีวิตที่เราไม่สามารถใช้จริงได้ ซึ่งผมเป็นนักแสดงอยู่แล้ว ผมมีหน้าที่ถ่ายทอดให้มันดีที่สุดครับ
แต่เราก็แบบป่วยหมอนรองกระดูกอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไหม
นั่นไง พูดถึงความพิการฉันอีกต้องบอกว่าไอ้เรื่องป่วยเนี่ยบีมปกติบีมเป็นคนหมอนรองกระดูกตรงมาโดยตลอดหลังตรง แต่ทีเนี้ยผมเป็นนัก test มอเตอร์ไซค์ด้วยแข่งมอเตอร์ไซค์แข่งรถอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ใช้หลังล่างเยอะทำให้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเวลารถล้มเนี่ยหมอนรองกระดูกบีมเนี่ย ทั้งหมดเราจะมีกัน 12 ข้อ 3 ข้อเสื่อมไปแล้วมันเหมือนเราสามขากล้องเนี่ยมันหักไปข้างหนึ่งทำให้ตัวผมเอียง ทีนี้ผมก็เลยต้องพัฒนาร่างกายแทนที่จะวิ่งหรือเล่นกีฬาแบบรุนแรง ผมต้องมาพิลาทิสแทนต้องมาโยคะ เพื่อให้แกนร่างกายภายในและ core muscle แข็งแรงขึ้น ตรงนี้ครับ ก็มันไม่หายตลอดชีวิต แต่คุณหมอไม่อยากให้ผ่าตัด เพราะว่าหลังผมเหมือนคนอายุ 80 ครับ คุณหมอบอกใช้เร็วไปหน่อย ครับผม
แล้วแบบนี้มันจะมีข้อจำกัดในเรื่องการรับงานอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ข้อจำกัดในการรับงานเนี่ยถ้าแต่ผมว่าผมก็ยังใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม อยู่ที่ว่าตัวเราเนี่ยรู้ว่าอะไร limit ของเรา แล้วเราก็พัฒนากล้ามเนื้อให้มันแข็งแรงไป คือคนเรากระดูกหมอนรองกระดูกมันเบี้ยวได้ครับ แต่ว่าเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงพยุงเนี่ยเราก็สามารถใช้ชีวิตได้ แต่เพียงแค่ก้มลุกหรืออะไรก็ตามต้องยืดเยอะๆ ตรงนี้ก็ฝากหลาย ๆ คนด้วย เพราะว่าโรคนี้ไม่ใช่เป็นเฉพาะผมหรือคน extreme ออฟฟิศซินโดรมเฉยๆยังเป็นได้เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังครับ
จริงๆมันดีขึ้นมาบ้างไหม
ตอนนี้ออกกล้องนะครับปกติแต่อยู่คนเดียวคงว่า <laughs> แต่ในบางทีแต่ผมก็มีวิธีในการแบบยืดตัวเพื่อให้หมอนรองกระดูกขึ้น หรือบางทีอาจจะเห็นผมลงไปนอนบนถนน เพราะผมอาจจะต้อง crack หลังแล้วค่อยเดินได้ เพราะไม่งั้นเราก็จะเบี้ยวไงครับ แต่ถ้าเรานอนในที่ราบเราดึงตัวเองเนี่ย มันจะปุ๊บพอกึกปุ๊บมันจะตรงได้ อันนี้คือความพิการส่วนตัว
แล้วส่วนตัวมีความกังวลกับเรื่องนี้ไหมพี่บีม
ก็ยังต้องแข่งรถอยู่ยังประกอบอาชีพอย่างนี้อยู่แต่ระมัดระวังมากขึ้นซึ่งคุยกับภรรยาแล้วชาชาเขาเป็นห่วงไม่อยากให้ขี่มอเตอร์ไซค์เลยเราบอกเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลยอ่ะถ้าเราจากกระตายอยากกระตายไปพร้อมกับกีฬาประเภทพวกนี้จนเราวันหนึ่งที่ไม่สามารถทำได้แล้วอย่างเงี้ยผมเป็นคนชอบกีฬาพวกนี้ครับ
อย่างคุณหมอเองมีห้ามอะไรแบบไม่ให้ทำเลยไหม
คุณหมอเนี่ยเขาก็ห้ามให้ไม่ให้รถล้มอีกนะครับมันก็ทีนี้มอเตอร์ไซค์ล้มในสนามเนี่ยหรือว่ารถชนในสนามมันเป็นเรื่องปกติแต่ทีนี้บีมอาจจะต้องใช้ตัวแพ็คที่รัดหลังไว้
มันจะ safe มาก
ใช่จะ safe มากขึ้นบล็อกหลังด้วยอะไรเงี้ยครับ
อย่างพี่พิมต้องมองเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์
เรื่องขี่มอเตอร์ไซค์ก็บนถนนบีมไม่ค่อยอยู่ละแต่ว่าบีมขี่สนามอย่างทุกคนทราบผมเป็นนักแข่งอยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งอายุเยอะขึ้นด้วยจะไปขี่เล่นแบบเด็กวัยรุ่นมันไม่มีเวลาแล้วนะครับก็เลยก็ต้องระมัดระวังในสนามมากขึ้นเพราะผมก็ใช้ safety 100อยู่แล้วครับ
จริงๆตั้งเป้าหมายไว้ ขนาดไหนสำหรับเรื่องมอเตอร์ไซค์เราถึงจะหยุดจริงๆหรือ
เป้าหมายชีวิตเหรอคะ มันไม่ขี่ไม่ได้ค่ะเมืองไทยรถติดขนาดนี้นะมันอยู่ไม่ได้ค่ะดังนั้นบีมก็ขี่ไปเรื่อยแต่ต้องระมัดระวังพูดอย่างนี้ดีกว่าหรือว่าทุกกิจกรรมอะไรก็ตามหรือว่า action scene ก็ตามบิดเร็วถ้ายังไม่ยืดบางทีเกิดเหตุการณ์ได้หมดทุกท่านสัมภาษณ์ผมอยู่อาจจะหลัง crack ก็ได้นะหลังจาก
เคยมีลืมตัวไหมคะพี่บีม
แน่นอนลืมครับบางทีเข้าห้องน้ำอะครับเราอย่าดึงกางเกงนะฮะโทษทีแบบ มันกลายเป็นคนแก่แทนที่จะต้องก้มได้เลยมันต้องค่อยๆอะครับแล้วบางทีเราลืมตรงนี้หลังมันจะแวบแล้วทำให้เราไม่สามารถยืนตรงได้เป็นอาทิตย์ฉะนั้นผมต้องระวัง
มันเคยเกิดเหตุการณ์แปลกๆในระหว่างที่แบบเราไป
ใช่
ข้างนอกหรืออะไรแบบนี้ไหมที่รู้สึก
ใช่ครับเวลาบีมเช่นปั่นจักรยานทั่วเมืองเงี้ยวันละ100 โลหรือว่าเวลาบีมอยากจะออกกำลังกายบางทีเกิดปัญหาหลังเจ็บบีมก็เลยต้องนอนกลางถนนในบางทีครับคนอาจจะตกใจไม่ได้เป็นลมครับยืดหลังให้มันครึบนึงถึงเดินได้เพราะผมจะมีทริคของร่างกายตัวเอง
คือเราก็ลงไปนอนกลางถนน
ใช่ก็ต้องทำอ่ะจะไปเดินยังไงใช่ไหมผมก็ต้องหามุมแล้วก็ยืดก่อนพอดังกึกผมก็ไปต่อได้
ซึ่ง คนที่เห็นตกใจไหม
เขาก็ตกใจเขาบอกไม่เป็นไรหลังมีปัญหา <laughs> ทุกคนจะเข้าใจเพราะว่าเทรนเนอร์ผมก็บอกเหมือนกัน if you have that problem do it don't be ashamed หรือว่าไม่ต้องอายใครอ่ะเพราะมันคือร่างกายของเรา
อืม
ครับ
ตอนนี้คุณหมอไม่อยากให้ผ่าตัดแต่อนาคตจะผ่าไหมคะ
อนาคตเนี่ยต้องผ่าแน่ๆครับแต่ตอนนี้เขาพยายามประคองเพราะการที่บีมผ่าตัดบีมผ่าได้ครับแต่ว่าบีมจะต้องยึดเหล็กไว้ที่ข้อต่อ3ข้อทำให้ข้อต่ออื่นๆไม่ได้รับการยืดมันจะทำให้เสื่อมไปเรื่อยๆบีมจะต้องผ่าตลอดชีวิตถ้าเริ่มผ่าแล้วมันต้องผ่าตลอดชีวิตครับดังนั้นมันก็ต้องเราใช้ชีวิตอย่างนี้อยู่เราก็ต้องพยายาม save มันก่อน
ในเรื่องของการใช้ยานพาหนะใช้อะไรที่บอกในเรื่องของความเร็วอะค่ะ ต่อให้คนที่แบบเรารักมากๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาห้ามเขาขอเรา
ภรรยาไม่ห้ามมาดิเพราะเขารู้ว่าผมเกิดมากับมอเตอร์ไซค์กับรถกับความเร็วมาทั้งชีวิตแล้วเขาเพิ่งมาอยู่ในชีวิตผม15
ไม่ห้าม
ปีที่แต่งงานกันเขาบอกว่าเขาเคารพ privacy ตรงนี้แต่ถ้ามันหนักเกินไปทำให้ครอบครัวไม่สามารถ move ได้ผมก็ต้องตัดสินใจด้วยคือคู่ชีวิตมันคนละครึ่งทางครับก็ต้องขอบคุณชาชาด้วย
เขาเป็นห่วงมากไหมเวลาที่แบบเราออกไป
เขาเป็นห่วงแต่เขาเป็นห่วงไม่แสดงออกอะครับ
อืม
ครับเป็นสไตล์ภรรยาสายนิ่งแต่พลาดมาตาย
อืม เออ
กลัวแล้ว
พี่แล้วเรื่องลูกอะไรอย่างเงี้ยยังไงคะ
ครับลูกเนี่ยผมบอกเลยครับว่าในภาวะเศรษฐกิจในเรื่องของประชาชนในเรื่องของข่าวอะไรเงี้ยการมีลูกคนหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า ตกไข่แล้วก็เลี้ยงได้เลยนะครับมันเป็นการวางแผนด้วยของครอบครัวผมดังนั้นผมเลยยังไม่พร้อมมองหลายๆสถานการณ์ผมมองว่าเดี๋ยววันหนึ่งมันไม่เกินปีนี้ถ้าผมไม่สามารถมีลูกกับชาชาได้ในปี2ปีนี้ก็คงไม่มีครับคงอยู่กันแบบตายายไปเดี๋ยวมีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่กันดีกว่าสร้างอนาคตอย่างเงี้ยฮะ
เรื่องของหมอนรองกระดูกนี้ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำลูกใช่ไหมคะ
เรื่องกระดูกเหรอในการทำลูกเหรอ
เออไม่เป็น
เธอถามฉันจะ เธอดูถูกฉันเกินไปแล้ว เธอบอกว่ามันไม่มีปัญหาครับเรื่องมันไม่มีผลไม่เกี่ยวได้ไงอ่ะ
เผื่อมันเคสไงไม่ตรง
อย่าขยับเยอะอย่าขยับเยอะสิ
แต่ใน1-2 ปีที่ตั้งใจไว้คือใช้วิธีธรรมชาติหรือจะ
ครับบีมตอนนี้บีมหลายคนจะตกใจมากผมจะไป จิมที่ไม่มีผู้ชายเลยจะเป็นพิลาทิสจิมโยคะผู้หญิงไม่ใช่อะไรครับผมต้องไปยืดอย่างนั้นต้องพัฒนากล้ามเนื้อตรงนั้นเพราะนั่นคือกล้ามเนื้อมัดเล็กครับผู้ชายที่ยกเวทเนี่ยคือกล้ามเนื้อมัดใหญ่
อ่า อืม
ปัญหาของผมเกิดขึ้นผมต้องใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กพยุงเพราะกล้ามเนื้อมัดเล็กอยู่ด้านในกล้ามเนื้อมัดใหญ่อีกทีครับ
คือก็ไม่ได้คิดถึงปรึกษาทางการแพทย์
ปรึกษาแล้วอันนี้ปรึกษาใช้ประกันภัยเรียบร้อยครับแล้วก็ความเห็นของแพทย์คือให้ผมออกกำลังกายเพิ่มทีนี้เป็นเรื่องที่เราต้องดูแลตัวเองละเพราะแพทย์ทำอะไรได้ไม่ได้มากกว่านี้ครับ
ปรึกษา
ประมาณนี้ชีวิต
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอเคค่ะ อินเสิร์ตแป๊บนึงนะคะพี่
ด้านหลังแม่งแก๊งสเตอร์ด้วยทำหน้าเหี้ยๆหน่อย